ติดต่อสั่งตัดผ้าถุงสวยๆแล้วคุณลูกค้านะคะ ก็ยังจะได้รับนะคะ กระเป๋าสวยๆค่ะ วันนี้นะคะมีให้เลือกให้มีให้เลือกสองเฉดสีค่ะ จะมีสีดำนะคะวัยนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะกระเป๋าหนัง พี ยู สวยๆค่ะ น้ำหนักเบาแล้วก็สามารถนะคะ ถือออกงานได้จริงด้วยคุณลูกค้าขาสวย เพราะว่านุ่มชอบมากเลยนะนุ่มก็ใช้เหมือนกันนะ คุณลูกค้าขานุ่มก็เลยบอกว่าโอเค สั่งมาเผื่อพี่ๆด้วยดีกว่านะคะจะได้ใช้ด้วยกันนะ คุณพี่จ๋านี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะใบนี้สีขาวสวยไฮโซมากๆคุณลูกค้าขาอย่าลืมเลือกนะ มีสีขาวแล้วก็สีดำคุณลูกค้าสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ว่ารับนะคะกระเป๋าหนัง พี ยู สีดำหนึ่งใบโอเคไหมสั่งตัดผ้าถุงด้วย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าจ๋าเลือกรับนะคะ กระเป๋าหนัง พี ยู นะคะ แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ ผ้าไทยรุ่นนี้นะคะ มีอีกหลากหลายเฉดสีคุณลูกค้าขามีสีดำจ้ะ มีสีชมพูกะปิค่ะ มีสีม่วงค่ะ ที่นุ่มใส่อยู่นั่นแหละสีเดียวกันนะ เป็นผ้ารุ่นเดียวกันเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสีม่วงค่ะ สีฟ้าค่ะ สีฟ้าราชินีค่ะ แล้วก็สีเทาสุดไฮโซคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยคุณพี่คะผืนนี้สีเทาค่ะ เนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมมากๆนะคะ อัดผ้ากาวแล้วคุณลูกค้าขาผ้าอยู่ทรงสวย ใส่ออกงานสวยได้แบบทั้งวันเลยคุณพี่จ๋าเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ผืนนี้สีเทานะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงผืนนี้สีฟ้าค่ะ แล้วก็นะคะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีม่วงเป็นสีกับที่นุ่มนะคะ เลือกนำมาตัดวันนี้เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะแล้วก็สีชมพูกะปินะคุณลูกค้าขาแล้วก็สีดำจ้าคุณลูกค้าชอบผืนไหนแจ้งแอดมินได้เลย สั่งซื้อผ้าไปตัดเองเหรอสั่งซื้อผ้าไปตัดเองวันนี้ราคาผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท แต่ถ้านะคะคุณลูกค้าบอกว่าตัดให้ด้วยนะคะ จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยคุณพี่คะจากปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดพิเศษสุดๆเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ต้องนะแล้วก็ผ้าถุงผืนนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ชัชยานะคะ อยู่อำเภอถลางค่ะ จังหวัดภูเก็ตนะคะ สั่งตัดนะคะ รอบเอวตรงนี้ ยี่สิบแปด นิ้วค่ะ สะโพก สามสิบสี่ ค่ะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะ แต่ถ้าที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ค่ะ รอบเอว สามสิบ ค่ะ สะโพก สี่สิบ ค่ะ ความยาวสุดผ้าอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้ว ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดนะคะ แจ้งรายละเอียดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านตัดให้ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปนะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้นะคะ หรือว่าอยากดูอยากชมนะคะ ผ้าไทยสวยๆของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเพิ่มเติมคุณลูกค้าจ๋าสแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มดูให้นะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะคือไงก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่ชัชยานะ อยู่อำเภอถลางค่ะ จังหวัดภูเก็ตนะคะ เลือกตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิด ผ้าถุงป้ายปิดแล้วติดซิปข้างคุณลูกค้าค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ขอบพระคุณมากๆค่ะ